สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาคุยกันเรื่องนะครับเทคนิค การจูนทีวี SAMSUNG นะครับรุ่น ทีวี LCD นะครับ LCD จอแบนรุ่นเก่านะครับของผมนี่ก็10 กว่าปีละ นะครับรุ่น 40 นิ้วนะครับปัญหาที่เจอนะครับที่จะไปแก้ไขนั่นก็คืออาการ เมื่อเราตั้งให้เปิดมาอยู่ในช่อง HDMI เพื่อรับชมสัญญาณ จากจานดาวเทียมนะครับในช่อง HDMI ปรากฏว่านะครับ มันมีอาการก็คือ ทีวีนะครับมันจะวิ่งเวียนนะครับจะไม่ล็อกอยู่ที่ช่อง HDMI เลยในขณะที่บางครั้งสัญญาณจากจานดาวเทียมมันอ่อนมันก็เวียนนะครับวิ่งไปยัง ช่อง AV นะครับ ช่องต่อคอมพิวเตอร์นะครับหรือ ช่องทีวีนะครับมันเวียนแล้วก็ไม่ล็อกนะครับ ผมจะมาปิดโหมดอัตโนมัตินะครับในการสแกนนะครับเราจะได้ ดูช่อง HDMI แบบยาวๆไปเลยนะครับ เครื่องนี้นะครับถูกตั้งไว้ที่ช่อง HDMI แล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ในชุด ในปุ่ม Standby นะครับ Standby ผมจะเข้าไปในโหมดในการตั้งนะครับในการตั้ง เพื่อที่จะไปตั้งค่า ให้ถูกล็อกอยู่เฉพาะในช่องของ HDMI นะครับโดยจะใช้ปุ่ม 4 ปุ่มนะครับนั่นก็คือปุ่ม info นะครับปุ่ม info แล้วก็มาที่เมนูนะครับแล้วไปที่ปุ่ม mute แล้วก็กด เปิดเครื่องนะครับ4ปุ่มนะครับตอนนี้อยู่ในภาค standby นะครับผมกดปุ่มนะครับ ผมกดปุ่ม เห็นไหมครับจับไว้ให้เห็นนะครับ info นะครับ เมนู mute แล้วก็ปุ่มเปิดเครื่องนะครับ เปิดมาแล้วนะครับ เปิดมาครั้งแรกนะครับจะต้องไปที่ช่อง HDMI ที่ถูกตั้งไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในช่อง HDMI นี่นะครับมันจะเห็น option ต่างๆนะครับของตัวโปรแกรมนะครับ ผมกด ซอสตัวนี้นะครับมุม ตัวนี้ ทางมุมขวานะครับเพื่อจะให้ หลังจอเป็นสีดำเราจะได้เข้าไปในโหมดต่างๆได้ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับไปดูที่โหมดของเจ้าทีวีเรานะครับ เดี๋ยวเลยเข้าไปเลยนะครับเราจะเห็นมี option control นะครับเราเลื่อนลูกศรนะครับลูกศรลงมาผมกดปุ่มนี้ครับปุ่มนี้ ปุ่มลูกศรกดลงปุ่มนี้นะครับปุ่มนี้นะครับกดลงมา อยู่ที่ control หลังจากกดที่ control แล้วนะครับผม กดปุ่มลูกศรทางด้านขวานะครับ ทางด้านขวา นี่ครับทางด้านขวา จึ๊บเข้ามาในโหมดนี้แล้วนะครับ มันก็จะมี Sub Option อะไร PDP Option ผมไปที่ Hotel Option นะครับ กดปุ่มเลื่อนลงตัวนี้นะครับ ปุ่มล่างตัวนี้เลื่อนลงนะครับ เลื่อนลงตัวล่างนี้นะครับ ปึ๊บหนึ่งสองมาแล้วครับ ไปที่ตอนนี้อยู่ที่เห็นไหมครับ อยู่ที่ Hotel นะครับ Hotel Option แล้วนะครับ หลังจากไปที่ Hotel Option นะครับ ผม กดปุ่มลูกศรซึ่งไปทางด้านขวามือปุ่มนี้นะครับ กด ปุ๊บก็ปรากฏแล้วนะครับ เห็นทั้งหมดเลย Hotel Hospitality นะครับ เปิดเป็น on นะครับ ต่อจากนั้นผมจะเลื่อนไปดูนี่ฮะ เราไปดูปุ่มนี้นะครับ ผมชี้ให้ดูเลย Power on source เนี่ย มันจะต้องถูกตั้งแล้ว เราก็จะตั้งอยู่ในช่อง HDMI 1 หรือ DV1 เนี่ยนะครับ เพราะว่าเวลาเปิดครั้งแรกมันจะไปที่ DV1 แล้วไปปิดตรงมีตรงนี้ครับ เครื่องเขาถ้าเราไม่ให้มีอาการก็คือไม่มีอาการ run หลุด run หาช่องต่างๆนะครับ เราไปที่ ตรงนี้เลยนะครับ setting auto initialize นะครับ ตรงนี้ให้ไปเป็น off อย่างที่ผมทำไว้นะครับ เดิมๆนะครับ มันจะเป็น on อยู่นะครับ แล้วก็กดปุ่มเลื่อนลงมานะครับ เลื่อน เลื่อนลงไปปุ่มสุดท้ายนะครับ เหมือนกันนะครับ เราเลื่อนไป จนไปถึง setting auto initialize นะครับ ถ้าเรากดปุ่มไปทางด้านขวานะครับ มันก็จะไปให้เราเลือก on หรือ off นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็กดไปที่ off นะครับ เห็นไหมครับ มันเป็น off อยู่ต้อง off นะครับ ถ้าเราไม่ off ตัวนี้ นะครับ ทีวีมันจะ run หาช่องที่มีสัญญาณแรงนะครับ คราวนี้พอเราตั้งอยู่ที่ HDMI พอเราดูเรื่องจานดาวเทียมมันก็จะไม่ไปไหนแล้วนะครับ จะแก้ปัญหา การที่จอทีวีมัน run หาคลื่นได้นะครับ ต่อจากนั้นเรากดย้อนกลับนะครับ ย้อนกลับปุ่มย้อนกลับปุ่มนี้ครับ return นะครับปุ่มนี้ เนี่ยเอาเขียนว่า return ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้ return เอากด return กลับไป เรากลับที่ control แล้วต่อจากนั้นเรากด on นะครับ เรากดออกคือกดปิดนะครับ ปิดแล้วก็สตาร์ทใหม่เลย เปิดเครื่องนะครับ ปึ๊บ เครื่องเปิดมาแล้วครับ มันจะถูกไปที่ช่อง HDMI นะครับ แล้วก็จะล็อกช่องนี้อยู่เลยนะครับ จะไม่ไปไหนแล้วนะครับ แต่ถ้าเราไม่ปิดเมนูตัวล่างนะครับ ให้เป็น off นะครับ พอสัญญาณมันอ่อนปุ๊บเนี่ย มันจะ run วิ่ง เราไม่สามารถจะดูอยู่ที่ช่อง HDMI ได้นะครับ โอเคนะครับ เผื่อจะเป็นประโยชน์กับบางท่านซึ่งใช้ทีวีในรุ่นนี้อยู่นะครับ แล้วเจอปัญหานะครับ เจอปัญหาการล็อกช่อง HDMI ไม่อยู่นะครับ สวัสดีครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ